สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำรายรับรายจ่ายนะครับ ในการที่เราจะทำรายรับรายจ่ายนี้ก็คือเราจะทำให้เรารู้นะครับว่า ในแต่ละเดือนนะครับนะ เรามีรายรับเข้ามาเท่าไหร่นะครับ และมีรายจ่าย เข้ามาเท่าไหร่บ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับนะ เราอาจจะไม่ได้ทำแบบ เป็นวันนะครับนะเราจะทำเป็นเดือนนะครับนะเป็นเดือนหมายถึงว่าใน1ปีนี้นะครับเช่นในปี 2568 นะครับนะ ใน 12 เดือนนะครับนะเราก็ทำเป็น เซลล์ไว้นะครับว่าเดือนที่ 1 จนถึงเดือนที่ 12 นะครับนะ มีรายรับเข้ามาเท่าไหร่นะครับนะเช่นในเดือนมกรานะครับ เรามีรายรับเข้ามานะครับนะ 18,000 นะครับนะมีค่าล่วงเวลา 1,500 บาท นี่นะครับ เรามีค่าเงินพิเศษนะครับ500นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นเงินของเรานะครับหมายถึงว่าตัวนี้ก็คือใช้คำสั่งก็คือ sum นะครับ ในการหาผลรวมนะครับก็คือ sum จำนวนเงินที่เรา ได้รับนะครับในเดือนนั้นๆนะครับ ต่อมานะครับก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับนะ หลังจากที่เราหาผลรวมนะครับนะ เราก็จะมาดูว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับนะเช่นสมมติเรามีลูก1คนนะครับนะมีค่าใช้จ่าย เดือนหนึ่งนะครับประมาณ 3,000 นะครับ มันก็จะทำการลบนะครับก็คือเอาค่านะครับผลรวมค่าใช้จ่ายนะครับก็คือซัมผลรวมมานะครับจากนั้นก็มาลบ นะครับเอามาลบ ผลรวมรายได้นะครับ นะก็จะเท่ากับนะครับก็คือ ผลรวมนะครับคงเหลือนะครับว่าในเดือนนี้เราเหลือกี่เงินเท่าไหร่นะครับ ค่ากับข้าวสมมติว่าเดือนนี้นะครับเราใช้ไปวันละ100นะครับนะ ก็ 3,000 นะครับ มีค่าเดินทางนะครับนะสมมติว่าค่าเดินทางวันละ20 บาทนะครับนะ20 บาทก็คูณ30นะครับก็คือ2 3เป็น6นะครับนะ600อันนี้เป็นการสมมติขึ้นมานะครับค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับค่าใช้จ่ายในบ้านก็มีค่าจิปาถะต่างๆนะครับนะสมมติว่าเรา ใช้ประมาณ 1,100 นะครับ ค่ากาแฟถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไรไม่กินนะครับนะถ้าค่ากาแฟ วันละ50 บาทนะครับนะก็5 35ก็คือ 1,500 บาทนะครับ ค่าไฟฟ้านะครับสมมติว่าเราจ่ายค่าไฟฟ้าประมาณ 1,000 ค่าน้ำนะครับประมาณ 300 นะครับนี่คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ มีผ่อนบ้านผ่อนรถไหมนะครับนะถ้ามีเราก็ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ ถ้ามีผ่อนบ้านนะครับผ่อนบ้านสัก 3,500 นะครับ ผ่อนรถ มี ค่าผ่อนรถนะครับ ค่าผ่อนรถนะครับประมาณ 5,000 นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับเป็นการ ประเมินตัวเองนะครับนะประเมินตัวเองเนาะ สมมติเดือนกุมภามีนามีสาพฤษภาไปเรื่อยๆนะครับก็เป็น ค่าใช้จ่ายค่ารายรับที่เข้ามาเนาะ นะครับนะมีค่าใช้จ่ายมีรายรับนะครับแต่ว่าเดือน กุมภานะครับเราก็จะเห็นนะครับ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมีรายรับอะไรบ้างนะครับมันจะเป็น ตัวที่เราใช้ในการวางแผนนะครับ ถ้าค่าใช้จ่ายมันยังเหมือนเดิมนะครับนะเราก็ copy มาเนาะ ถ้าเดือนกุมภานะครับ เราได้ค่าล่วงเวลาเพิ่มเข้ามานะครับ 2,000 เงินพิเศษเข้ามานะครับนะ 1,000 มีการ ค่าอื่นๆที่เข้ามานะครับเราสามารถเติมเข้าไปได้นะครับนะหมายถึงว่า เงินพิเศษอะไรต่างๆเนาะ นะครับ นะมันก็จะทำให้เราเห็น ว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะครับและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะเห็นค่าเงินคงเหลือของเรานะครับนะถ้ามีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามานะครับนะ เราก็จะได้เห็นว่าเงินที่เหลือนี่มีเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นการวางแผนนะครับเอาไว้วางแผนนะครับ วางแผนค่าใช้จ่ายนะครับนะคือเราไม่ได้ทำทุกวันนะครับแต่เราทำเป็นเดือนไปนะครับนะ ก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวไฟล์นี้ผมจะแชร์ให้นะครับ เป็นแบบฟอร์มเนาะ